จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะนี้ไม่มีธาตุน้ำนะแล้วก็เป็น ลมเมถุนตุลกุมเลยนะก็เป็นดาบนะแล้วก็มีเป็นไฟนะเมษสิงห์ธนูนะ ราศีเด่นๆนะมีเป็นราศีพฤษภนะคือ Hierophant นะ High Priestess นะแล้วก็ Temperance ราศีธนูนะ High Priestess อันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ก็ ไม่มีธาตุน้ำเท่านั้นนะคะเด่น จันทร์พฤษภธนูนะนอกนั้นก็เป็น ดินลมไฟนะ สามไม้นะมีความห่างกันไปแล้วนะก็มีการหันหลังหรือห่างกันไปแล้วนะคะจะมี third party ได้นะถ้าสามไม้นะมาเจอเก้าไม้นะเขามีกำแพงหรือบล็อกปิดกั้นกับคุณอยู่นะตอนนี้มีความ ห่างกันอยู่นะ แล้วก็เก้ามาลบสามเหลือหกไม้นะแสดงว่าอยากเอาชนะหรือว่าจะมีอะไรที่ เอ่อจะสมหวังประสบความสำเร็จได้นะคะอนาคตนะ ทีนี้ที่ผ่านมานะสิบดาบเลยนะก็เรียกว่าโคม่าเจ็บหนักเลยนะก็เรียกว่าฝากรอยแผลรอยเท้าเอาไว้เลยนะแล้วเก้าไม้เนี่ย อืม เขายังมีกำแพง introvert อยู่นะเขายังไม่ให้คุณเข้าไปใน อ่าชีวิตหรือโลกส่วนตัวเขายังไม่ได้ให้กลับเข้าไปนะแสดงว่าน่าจะมี เรื่องที่ มีบาดแผลกันอยู่นะสิบดาบนี่ไม่ธรรมดานะก็น่าจะจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ถึงที่มีเก้าไม้กับสามไม้นะแต่ว่ายังมีเกณฑ์ที่จะสมหวังอยู่นะคือหกไม้แต่ว่าต้องมาดูต่อนะว่ามันออกมายังไงนะแต่ว่าสิบดาบนี่ไม่เบาเลย Hierophant นะอาจจะรู้สึกสำนึกผิดหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็ได้นะหรืออันนี้ก็คือเรียกว่าเขาคิดที่จะมีการปรับปรุงตัวปรับ สมดุลพลังงานให้ match กับคุณนะอาจจะมาประนีประนอมอยู่ตรงกลางนะเพราะว่า Temperance ก็คือจะ ยอมเป็นมิตรด้วยดีนะหรือกลับเข้ามานะโดยการที่ แบ่งรับแบ่งสู้นะถ้าเป็น Temperance คือจะมีการปรับสมดุลพลังงานนะคนละครึ่งทางนะคะต้องยอมนะ แล้วก็แปดเหรียญนะจะมีการ work หรือว่า เข้ามาอีกนะอย่างมั่นคงนะอยู่ในความสัมพันธ์อีกนะ ซึ่งเขารู้สึกสำนึกผิดอยู่นะตอนนี้ถ้าเขามีตัวจริงแล้วก็ได้นะไฮ Hierophant นะหกไม้นะก็เรียกว่าจะมาเอาชนะใจอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่า มีเจ็ดดาบนะคะกับ High Priestess นะ High Priestess ก็คือเป็น คนในความลับมือที่สามก็ได้นะมาขยายด้วยเจ็ดดาบแสดงว่าเขาแอบ ซ่อนคนในความลับ ไว้อยู่นะคุณอาจจะเป็นคนในความลับก็ได้นะหรือใครสักคนที่เขาแอบซ่อนอยู่ไว้ในส่วนลึกนะที่ยัง ลืมไม่ได้หรือตัดไม่ได้นะแต่คิดจะมาเอาชนะใจอีกครั้งนะเพราะว่ามีหกไม้นะก็อ่านได้หลายแบบนะแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ King of Swords นะเป็นเรียกว่าคู่ที่มีประเด็นนะถ้า King of Swords คือ เป็นคนที่หึงใจร้อนปากเสียมุทะลุนะแล้วก็เป็นพ่อไม้ได้นะมาขยายด้วยสี่ไม้ยังมีความ เป็นคู่ twin flame มีความเรียกว่ามั่นคงกันอยู่นะ มั่นคงแต่ว่าสิบดาบกันมาเลยนะอดีตนะ ยังคิดที่จะมีการเริ่มใหม่นะมันมีหนึ่งเหรียญขึ้นมากับสี่ไม้ค่อนข้างที่อาจจะอนาคตอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันหรือว่าได้เกี่ยวข้องกัน มีความมั่นคงอยู่นะ ซึ่งสี่ไม้เนี่ยคือหนึ่งหนึ่งสองสองคือพลังงานคู่ twin flame นะถ้าไม่ได้ลงเอยกันก็คือยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดนะเพราะว่ามันมีสี่ไม้นะค่อนข้างมั่นคงนะหนึ่งเหรียญก็เรียกว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่นะแต่เริ่มกันเล็กๆนะแต่ทีนี้เนี่ยเขามีซ่อนอยู่นะซึ่งถ้าไม่ใช่เขาซ่อนคนอื่นเขาก็ซ่อนคุณไว้เนี่ยอยู่ในส่วนลึกหรือว่าเป็นคนในความลับนะเพราะ High Priestess มาเจอเจ็ดดาบเนี่ยมันซ่อนแน่นอนอยู่แล้วนะเจ็ดดาบคือการโกหกปกปิดซ่อนเร้นนะสับขาหลอกได้นะแล้ว High Priestess นี่ก็คือคนในความลับหรือคนที่เขายังนึกถึงอยู่ก้นบึ้งอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะยังคิดจะมาเอาชนะใจอยู่นะเพราะมีหกไม้นะแต่ว่าก็มีสี่ไม้ด้วยนะสี่ไม้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นคู่ twin นะซึ่งคู่ twin บางทีก็ไม่ได้สมหวังเสมอไปนะแค่ว่าตัดกันยากเท่านั้นเองนะก็เดี๋ยวมาดูนะไพ่แนะนำนะอ่าไพ่ใต้สำรับนะของอันนี้นะ ซึ่งเลือกมาแล้วนะไพ่ใต้สำรับเนี่ยบอกมาเลยว่า deception นะเขาบอก someone is wearing a mask in this relationship นะเขาบอกมีการหลอกลวงนะบางคนเนี่ยสวมหน้ากากในความสัมพันธ์นะเขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงหรือว่าไม่ได้พูดเรื่องที่แท้จริงนะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นว่ามีคนในความลับนะก็ที่เลือกมานะไพ่แนะนำนะมี magnetic connection นะเขาบอกว่าอ่าคนนี้นะ there is a very strong pull and intensity that draws you to this person นะคุณทั้งคู่นะมีเรียกว่ามี connection ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดกันนะก็เลยดึงกันเข้ามาเจอในชีวิตนะไอ้ที่สอง pay attention to the red flag นะเขาบอกว่า know the warning sign of what an unhealthy connection looks like นะเขาบอกว่าให้สังเกตธงแดงนะคะหรือว่าเห็นไฟแดงนะก็ให้ระวังไว้เลยนะถ้ารู้เห็นสัญลักษณ์คำเตือนนะที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ connection นี้มันดูเหมือนมันจะไม่ค่อยปกติแล้วนะคะก็คือเขามีคนอื่นหรือว่าเขาซ่อนคุณไว้ไม่เปิดเผยนั่นเองนะก็เลยเป็นสัญญาณแดงว่าไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะ Different path นะ You are not on the same page with the person you have in mind. The direction you want to move into are different นะก็คนนี้นะมีเส้นทางที่ค่อนข้างแตกต่างจากคุณนะซึ่งเขาบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ใน หน้าเดียวนะ หรือว่าในเส้นเรียกว่าเส้นเขาเรียกว่าอะไรเส้นชีวิตของคนนี้นะคะ ซึ่งที่อยู่ในใจคุณนะคะ ก็จะมีการนำทางไปนะ คุณอาจจะต้อง move นะ เพื่อความแตกต่างจากคนนี้นะ ได้นะเขาบอกว่าอ่า the direction นะคะ ก็จะมีเส้นทางที่ชี้ให้คุณเห็นนะ ถ้าคุณต้องการที่จะ move นะ จากคนนี้นะ เพราะว่าคนนี้มีความแตกต่างจากคุณนะ แล้วก็ใบที่สี่นะ unconditional love นะ the love between you and your person is eternal, nothing and no one can take it away from you นะก็เป็นรักไร้เงื่อนไขนะ คนนี้ ก็เรียกว่าเป็นความรักระหว่างคุณกับเขานะ เป็นนิรันดร์นะ ไม่มีอะไรที่จะมาแยกจากคุณไปได้นะ ก็twin flame มันจะแยกยากอยู่แล้วนะ ใบที่ห้านะ gratitude นะเขาบอก you need to be grateful for the love already present in your life to attract more of it นะก็ต้องขอบคุณนะกับ เรียกว่าการที่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ แล้วก็จะได้ดึงดูดสิ่งที่มันมีคุณค่ากับคุณเข้ามานะใบที่หกนะ patience นะอดทนเขาบอกว่า something still need to be deal with for this connection to manifest นะเขาบอกให้อดทนนะสำหรับบางคนอาจจะต้องอดทนนะ ถ้าอยากแค่คิดว่าจะเอาคนนี้นะถ้าบางอย่างเนี่ยยังคงต้องอ่าดีลนะดำเนินการต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะซึ่งคุณอาจจะต้อง manifest นะคะก็คือขอ bless นะเรียกว่าใช้จิตอะว่าสื่อว่าเออ ขอให้เป็นคนนี้นะถ้าคนจิตนิ่งอาจจะได้ก็ได้นะ แต่ว่าคุณจะอยู่ในความลับนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกมาแล้วนะเพราะว่าใต้สำรับมันเป็นอ่า deception นะ รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ